สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำ Pie chart 3 มิติ หรือ Three Dimension นะคะ ด้วย Crystal Business Intelligence ค่ะ เข้าไปที่โปรแกรมนะคะ เลือกที่ Business Intelligence ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ เมื่อเข้ามาเราจะพบกับระบบต่างๆ ทั้ง 8 ระบบนะคะ แต่เราจะทำงานที่ระบบขาย ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขายค่ะ มาเปลี่ยนวันที่เลือกช่วงของข้อมูลนะคะ ให้เราใส่เป็นวันที่ 01/01/2552 ค่ะ ถึงวันที่ 31 เดือน 12/2552 ค่ะ คลิกปุ่มโอเคค่ะ ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการดึงข้อมูลมาให้เรานะคะ ค่ะ สังเกตที่ Taskbar นะคะ เราจะพบกับรูปวงกลมเขียวส้มนะคะ เราก็จะคลิกที่ตรงนี้นะคะ ก็จะเข้ามาที่หน้าจอซึ่งเราจะเจอว่าเป็นตารางนะคะ หน้านี้เราจะเรียกว่า Pivot Grid นะคะ จะเห็นได้ว่าข้อมูลก็จะมีวันที่ ชื่อสินค้า ชื่อย่อสินค้า มูลค่าก่อนแวต และมูลค่าหลังหักส่วนลดค่ะ ต่อไปเราก็จะทำการออกแบบกราฟนะคะ จะเห็นว่ามีคอลัมน์ต่างๆนะคะ ซึ่งมีข้อมูลที่มากกว่าที่เราจะใช้ทำกราฟนะคะ เราก็จะเอาข้อมูลที่ไม่จำเป็นออกนะคะ ก็จะมีคอลัมน์วันที่ของเอกสารนะคะ วิธีการเอาออกก็คือให้เราคลิกเมาส์ด้านซ้ายค่ะ แล้วลากขึ้นไปบนที่ว่างๆด้านบนค่ะ ชื่อย่อสินค้านะคะ ตรงนี้ก็ไม่จำเป็นค่ะ ให้คลิกเมาส์ด้านซ้าย และลากขึ้นไปบนที่ว่างๆด้านบนค่ะ ต่อไปนะคะ มูลค่าหลังหักส่วนลด ตรงนี้ข้อมูลที่เป็นตัวเลขนะคะ ให้เรามาที่ The Filter Fill Here นะคะ ที่ตรงนี้ก็จะมีเมนูที่เหมือนกับในตารางนะคะ ให้เรามาคลิกที่ตรงนี้ค่ะ มูลค่าหลังหักส่วนลดตามหน้าบิลนะคะ แล้วก็ลากขึ้นไปในที่ว่างๆด้านบนค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ข้อมูลที่เราต้องการทำกราฟพาย3มิติแล้วนะคะ ซึ่งแกน x ก็คือชื่อเต็มของสินค้านะคะ ส่วนแกน y ก็คือยอดขายของสินค้าค่ะ ต่อไปเราจะทำกราฟก็เอาเมาส์เลื่อนไปที่ด้านบนค่ะ ที่มีคำว่า Main Menu เลือกที่เอาเมาส์นะคะ เข้ามาที่โปรแกรม เลือกที่ชาร์ตค่ะ เลือกที่ Show Chart ค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาหน้าเซตกราฟนะคะ เราก็จะเปลี่ยนตรงระบุหัวข้อนะคะ เปลี่ยนเป็นกราฟยอดขายสินค้าปี 2552 ค่ะ ค่ะ ชนิดกราฟนะคะ โปรแกรมจะขึ้นให้ว่าเป็นบาร์กราฟ ซึ่งเป็นกราฟแท่งนะคะ เราจะทำกราฟพาย3มิตินะคะ เราจะใช้ ตัวเลือกคือ พาย 3D กราฟค่ะ ค่ะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วนะคะ ลงมาที่เส้นแกน x แนวนอนค่ะ ต้องการให้แสดงเป็น field นะคะ field หลักนะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็น ขออภัยค่ะ ให้เราเลือกตรงนี้นะคะ ให้เราเปลี่ยนเป็นชื่อสินค้าค่ะ มาที่บรรทัดเลือก Data Item เพื่อแสดงนะคะ ซึ่งจะมี field เดียวคือมูลค่าก่อน VAT วงเล็บเป็นบาทนะคะ เราก็ไม่ต้องทำการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ลงมาคลิกปุ่มโอเคค่ะ โปรแกรมก็จะทำการ process ซึ่งตอนนี้เราก็ได้กราฟพาย3มิติแล้วนะคะ เราสามารถเอียงหรือหมุนได้ตามที่เราสนใจได้เลยค่ะ ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้นะคะ กราฟยัง เหมือนก้อนเค้กก้อนหนึ่งนะคะ สิ่งที่เราต้องการก็คือให้ยอดขายมีลักษณะเหมือนเค้กแต่ละชิ้นแตกออกจากกันนะคะ ให้เรามาที่ เมนูขวาสุดค่ะ ที่มีคำว่าคุณสมบัติกราฟนะคะ คลิกเข้าไปค่ะ คลิกที่ปรับแต่งค่าค่ะ ค่ะ จะเห็นได้ว่า exploded point นะคะ มันจะมีคำว่า none อยู่ค่ะ ให้เราเปลี่ยนตรง none นะคะ ให้เป็น all ค่ะ ก็คือกราฟก็จะแตกออกมาทั้งหมดค่ะ จะเห็นได้ว่ากราฟเราก็แตกออกจากกันแล้วนะคะ ถ้าเราต้องการปิดเมนูที่อยู่ด้านขวานี้ให้เรามาคลิกที่ว่างๆค่ะ เมนูก็จะ กลับเข้าไปนะคะ ตอนนี้เราก็ได้กราฟพาย3มิติแล้วนะคะ ที่แยกออกเป็นชิ้นๆ แต่ กราฟอยู่ที่หน้าจอเราค่ะ ถ้าเราต้องการ Export เพื่อไปนำเสนอผู้บริหารหรือลูกค้านะคะ เราก็จะทำการ Export ไฟล์ค่ะ โดยเข้าไปที่ Main Menu ค่ะ ค่ะ เราก็จะเข้าไปที่ Chart นะคะ แต่คราวนี้เราจะเลือกเป็น Export ค่ะ เลือกที่ Image ค่ะ JPEG ค่ะ ค่ะ เราก็จะทำการเปลี่ยนชื่อนะคะ เปลี่ยนชื่อเป็น 02 ก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วกดปุ่ม Save ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการถามเราว่าต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ให้เรากด Yes ค่ะ เพื่อตรวจสอบไฟล์นะคะ ค่ะ จะเห็นได้ว่า ไฟล์ที่เรา Export มาก็จะเป็นไฟล์รูปภาพแล้วนะคะ เราก็สามารถ Copy ไฟล์นี้ไปนำเสนอผู้บริหารหรือลูกค้าก็ได้ค่ะ ค่ะ เมื่อเราไม่ต้องการเปิดไฟล์นี้นะคะ ก็กดปิดค่ะ ค่ะ สำหรับการออกแบบกราฟพาย 3 มิตินะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเราต้องการออกจากโปรแกรมนี้นะคะ ให้กดปุ่ม Escape ออกค่ะ Do you want to exit? กด Yes ค่ะ ค่ะ ก็เป็นการเสร็จสิ้นการทำกราฟพาย 3 มิติแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ